สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวพามา อ่า เบิ้งพันสามนะครับ เดี๋ยวจะรีวิวไทยให้เบิ้งนำแล้วก็ เพื่อมีผู้สนใจนะครับสำหรับผานบุกเบิกตาช้างนะครับ อ่าตัวนี้จะเป็นของ รถนะครับขนาด สี่สิบเจ็ด นะครับ ห้าสิบ แรง ห้าสิบสอง แรงนะครับ นี่รหัสเปิ้นจะเป็น ดี พี สอง สอง สี่ เอฟ นะครับเฮมพิพัฒน์ เป็นผานของผมเองนะครับ บ่ค่อยได้ใช้งานนะครับพอดีมื้อนี้เอามาไถไอ้ อ่า ปลูกยางนะครับ เสริมออกมาจาก แปลงเก่านะครับ ก็เลยเอา มาขัดสนิมจักหน่อยเพราะว่าบ่ค่อยได้ใช้นะครับ ผานตัวนี้ อ่าพวกลูกปุงลูกปืนดีครับกระท้ายแน่นนะครับเบิ่งเดี๋ยวจะให้เบิ่งว่า ใช้งานน้อยกับใช้งานหลายนี่มันเป็นแบบใดนะครับเห็นบ่สังเกตเบิ่งหูตัวนี้ ของผมนี่ยังแทบจะเต็มๆเลยเพราะว่าบ่ค่อยได้ใส่นะครับ ปีหนึ่งนี่ไถบ่พอสิบไร่นะครับ เอ่อเห็นคลิปวันก่อนบ่ผมเอาไปไถนาไถนาให้น่ะก็ประมาณสามไร่นะครับ ซึ่งส่วนมากรถน้อยบ้านผมจะบ่ใส่ผานบุกเบิกกัน เขาจะใส่แต่หางพวน ผมก็ บ่ค่อยได้ใส่ นะครับ ซึ่งผานตัวนี้นะครับ มันเป็นสามมันเป็น อ่าสี่โครงสี่แต่ว่า ของผมนี่มีเป็นสามโครงสี่นะครับ เป็นผานสามนะครับ โครงนี่บ่มีแตกบ่มีหักนะครับ อ่า อ่าพวกกระทงกระทู้ลูกปืนแน่นๆนะครับ ลูกปืนยังดีฝายังบ่สึกนะครับ มันบ่ค่อยได้ใส่เนาะเบิ่งเบิ่งกันสึกเบิ่งก็ได้กันสึกนะครับนี่ เห็นบ่ <laughs> ใช้งานหน่อยครับใช้งานหน่อย พวกหูพวกหยังแทบจะบ่กินเลยเพราะว่ามันบ่ค่อยได้บ่ค่อยได้ใส่มันนะครับนี่ แล้วคลิปนี้มาเป็น อ่าคลิปไถเนาะให้เบิ่งแล้วก็ เพื่อมีผู้สนใจนี่โอ้สติกกงสติกเกอร์ยังคือเก่าอยู่ นี่ ผมมาเปลี่ยนใส่ ใบยี่สิบสี่สองใบหลังนะครับ ใบหน้านี่เป็นใบยี่สิบสอง นะครับ ใบก็ยังเต็มๆนี่ใบยังใหม่ๆอยู่ เบิ่งสีรถ ยังน้ำดำอยู่ บ่ค่อยได้ใส่ครับ เปลี่ยนเปลี่ยนไว้ซื่อๆบ่ค่อยได้ใส่เพื่อมีผู้อยากได้นะครับคาถ่ายก็ยังเต็มๆซะสอง นี่ คาถ่ายแน่นๆครับ นี่ยังบ่ห่างเลย พวกนี้ยังบ่กินพอผมห้องทอห้องยังๆดี สปงสปริง โค้งนี่บ่มีแตกครับเดิมๆนี่ เพื่อมีผู้สนใจ อยากเอาไปไว้ใช้งานบ่ผมก็บ่ค่อยได้ใส่ครับ สลงสลักเป็นของเดิมหมดจากโรงงาน นั่นเลย นี่บ่ได้ล้างนะครับ มันถือฝุ่นถือหยังมันก็เลย เป็นเคอะๆจังหน่อยแต่ว่าถ้าล้างออกนี่เอี่ยมขนาดเลย ผานตัวนี้น็อตอยู่ครบ เห็นบ่ครับน็อตอยู่ครบ น็อตมาก็ยังอยู่อยู่ครบทุกตัว ใส่ดูแลผมล้างไว้ทุกปีครับล้างไว้ทุกปีล้างตลอดผานผมผมจะล้างทุกตัวเลย ผมจะล้างออกเวลาหลังจากใช้งานแล้วนะครับ เพื่อมีผู้อยากได้เนาะ พวกกระทงกระต่ายนี่บ่มีรวมนะครับ นี่ ผานสามนี่ผมจะตั้งลักษณะ เอ่อตรงไปข้างหน้าสำหรับกี่เมาเพิ่นนะครับ ก็ตั้งไปสละบ่ค่อยได้ใส่ครับ เพื่อผู้ใดมีรถรุ่น แอล ห้าสิบ สี่เจ็ด ห้าสองสิเพื่อ หาผานไว้ถ้าใส่ครับเพราะว่าผมบ่ผมบ่ค่อยจำเป็นที่จะได้ใส่เพิ่นปานใดเพราะว่าผมส่วนมากถ้าไถแนวที่ส่วนมากผมจะเอาจอห์นเดียร์ไปไถเนาะมันก็ มันก็ใหญ่กว่ากันไปไถ พวกนี้ผมบ่ค่อยได้ใส่นะครับเพื่อให้ผู้ใดได้สะดอกว่า นะครับ เพื่อผู้ใดหาอยู่นะครับ เดี๋ยวรีวิวขายคลิปหน้าก็ได้สำหรับผานตัวนี้ ใส่งานน้อยครับเบิ่งหูมันโหลดผานเนี่ยถ้าใส่งานมาหนัก หนักหรือว่าแบบใส่งานแบบคักๆนี่หูมันจะกินนะครับ มันจะกินมันจะกินที่ผมพาเบิ่งนี่เห็นบ่มันจะกินพวกนี้ หูมันจะกินเข้าไปนี่ คันรถใส่งานไรนี่พวก บ่มีหลวมครับหูสลงสลักนี่น็อตนี่เบิ่งตีเพิ่นยังใสๆอยู่ หก หกตัวครบครับ นี่เอา เพื่อมีผู้อยากได้ครับ ราคาผมขายบ่ถึงสามหมื่นนะครับ รับรองบ่มีผิดหวังครับ <laughs> ไม่ผมก็เสียดายอยู่แต่ว่าผมเอาไว้ผมก็บ่บ่ได้ใส่เนาะ บ่ได้ใส่อีดีเด้ นี่เบิ่งเบิ่งน็อตอันนี้ก็ได้นี่คันมันใส่งานหลายนี่มันกินหัวน็อตแล้วครับนี่ ยังดีๆอยู่ ซุ่มฟ้าซุ่มเฟือนี่ยังดีๆ คัน ผานที่ใส่งานหนักๆนี่มันจะกินฟ้ากินอันนี้ นี่ยังโอ้เอี่ยมๆครับ ใบหลังก็ได้เป็นใบยี่สิบสี่ไปเลยผมให้ไปเลย ไทยดีเอาเดี๋ยวมาเบิ่งไทยดีบ่ไทยดีเดี๋ยวเดี๋ยวให้เบิ่ง นะครับ ไถ นี่มันเป็นเป็นปลา ปลาหญ้าแล้วก็ไอ้ กุกผักขาดนะครับหลายๆมันหกก็เลยไถตอปลูกยางนะครับนี่เนื้อที่ประมาณไร่นี่ละ ไร่ประมาณไร่ครึ่งเลยวะ เอ้ไถปลูกยางเพิ่มครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับว่าจะไถเขาดีบ่ ผมจะไถเกียร์ห้าหนึ่งครับ เนี่ย แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ส่วนมากไว้แต่ไถหน้ากับปันหน้าครับคันนี้กับยกล่อง ยกล่องขุดมันไว้ซะละ นี่ซื้อมาบ่ บ่ได้ใส่เลยครับ แทบจะบ่ได้ใส่เลยล่ะ อ่าเดี๋ยวมาเบิ่งความลึกบาด ผมไปแบบบ่ได้เลี้ยงผานเนาะหั่นอีกอย่างมันมื่นหญ้าเห็นบ่หญ้าค้อมเอ้ยหญ้าคาฝนตกมาใส่นี่ตกอีกละ ขนาดมีเวทเด้นี่ <laughs> แต่ว่าฝนตกครับมันละมื่นมันเป็นอันนี้นี่ฝนตก ตกบนมือแล้วครับบัดนี้ ช่วงนี้หน้าฝน นี่เบิ่งครับ เป็นผานใบคม คมหนา นะครับ ผานใบคมหนานี่เพิ่นจะเด่นในเรื่องของ งานไถลึกนะครับไถลึกเขาลึกนะครับ ไถนี่เขาลึกเลยล่ะนะครับ นี่ ถามว่ามันกบดีบ่มันก็กบดีอยู่แต่ว่าถ้าแบบว่าจะกบแบบบ่ให้เห็นหญ้าเลยนั่นต้องเป็นใบผาน อ่าคมหลังนะครับใบโค้งโค้งหลายนะเขาเอิ้นว่าใบโค้งหลายตัวนั้นเพิ่นจะเด่นในเรื่องของการกบหญ้า แต่ว่าถ้าเรื่องความลึกนี่สู้เพิ่นนี่บ่ได้ นี่เรื่องลึกนี่ลึกครับนี่เพียงเข่าครับ นี่ เพียงเกือบเพียงเข่าครับประมาณนี้ หน้าแข้ง นี่ครับประมาณหน้าแข้ง เลิกเติบบ่ได้นี่ คันแม่นว่าผมขับไปนำเลี้ยงผานไปนำมันก็ได้ลึกกว่านี้อีกมันฟรีไปถืกหญ้าก็เลยฟรี นี่ครับ รอยขี้ไถเนียนๆสวยๆระยะ มาร์กนี่ผมตั้งแบบพอดงพอดีไปเลยนะครับบ่ต้องย้านหญ้าคานะ บ่ต้องย้านหญ้ามันมาอ้น ถ้าเราปรับระยะได้ มันก็พอดีนะครับไถมันก็เห็นบ่มันก็สิกบแบบเนียนไปเลย เอาผู้มีผู้อยากได้ครับราคาบ่ถึง สามหมื่น โทรมาคุยกันได้ครับ ผมขายบ่ถึง สามหมื่น แล้วก็ ถ้าบ่ไกลผมจัดส่งให้ได้นะครับ เดี๋ยวราคาโทรมาคุยกัน นะครับหรือมาเอาเองก็ ราคาก็บอกกันหลังไมค์นะครับ เดี๋ยวผมล้างดีๆผมจังสิรีวิวขายแบบจบเจือเลย นะครับผานใหม่เสียดายอยู่ผมซื้อมา แทบจะบ่ได้ใส่เลยล่ะผานตัวนี้ซื้อมาที่แรก โอ้ฝนตกแล้วครับเดี๋ยวขึ้นรถก่อน ซื้อมาทั้งบ้านส่วนมากไถไร่ไถอันนี้ปลูกมันเขาจะใส่แต่หางหกเนาะ แรกๆเลยลูกลูกลูกแรกๆอะ คนก็จะใส่แต่ หางสามหางสี่เนาะ คันหางสี่มันก็สิบ่เข้าเลิกปานใดเพราะว่าช่วงมันที คันระยะพันสามนี่มันจะพอดีกว่าครับเห็นบ่ แอล ห้าสอง เป็นหยังเพิ่นคือเฮ็ดเป็นแบบสามโค้งสี่มาจั่งซี้นะครับ ซึ่งระยะมันก็ประมาณนี้ล่ะ มันจะไถได้ลึกแล้วก็บ่กินแห้งรถถ้าเป็นผานสี่มันจะกินแห้งรถ จักหน่อย นะครับมันซึ่งระยะมันทีขึ้นมันเฮาไถหญ้าหญ้ามันก็บ่ค่อยรอดเพราะว่าผานบ่ได้ยาวขึ้นเนาะ ระยะมันก็จะทีลงกว่านี้นะครับ หญ้าจะบ่ค่อยรอดผู้ใดเคยใส่จะจะรู้ดีครับ ถามว่ามันกิน กินหลายกว่ากันบ่ โดยส่วนตัวผมว่ามัน เอาต่างกันก็บ่เกินฝ่ามือหนึ่งอะครับผานสี่กับผานสามนี่ เพราะว่าผมตั้งระยะเนี่ยซึ่งมันเป็นเป็นผานสามเนาะ ระยะมันห่างขึ้นเฮาก็ยับไป ไปกว้างขึ้นบ่ล่ะถ้าเป็นนี่ระยะผานสี่มันจะอยู่ประมาณนี้ นี่ฝ่ามือหนึ่ง ฝ่ามือหนึ่งเหมือนห้อยกี่ไทยกินปานไหนนี่กินกับเครื่องล้อครับ บ่ห่างโพด ตะกี้นั่นผมยังยับมาหอดพี่ ผานสามนั่นมันมันเป็นแบบว่ามันห่างหลายเพราะมันห่างหลายบางเทื่อ แบบก้อนขี้ไถมันสาดบ่ถึงกันมันก็เป็นบ่งามนะครับผมก็เลยยับเข้าอีก นี่กินประมาณเกือบครึ่งล้อแล้วครับ เกือบครึ่งดอกยางอยู่ปลายๆดอกยางประมาณนี้บ่ถึงครึ่งดอก แต่ว่ามัน ถ้าเป็นผานสี่มันก็สิกินประมาณครึ่งดอกยางบ่ล่ะเออครึ่งดอกยาง ถ้าผู้ใดบ่ได้กลับล้อมันกินเบิดเกือบเบิดพุ่นล่ะเว้าถึงว่าแต่ว่านี่ผมกลับล้อกระทะกลับกระทะอันบ่ล่ะมันก็กว้างขึ้น แต่ขนาดมันกว้างขึ้นมันกินเกือบครึ่งล้อบ่ล่ะ ถ้ามันว่า มันก็เกือบสุดล้ออันบ่ล่ะคันคันแม่นว่า แบบ มาจากมาร์กโลไอ้เดิมโรงงานบ่ล่ะ เดิมโรงงานมันก็สิยับเข้าไปอีกประมาณสองนิ้วได้บ่ สองนิ้วสอดบ่ เพราะว่าผมยับกระทะออกมันก็สี่นิ้วสอด เพราะว่าหยังคือขยับเพราะว่าเวลาไถหรือว่าเวลาล้างทำความสะอาดมันก็เฮ็ดง่ายกว่ากันเพราะว่าล้อมันจะแคบครับ ผมก็เลยยับออก เวลาไถมันก็ไปดีกว่ากันคันล้อฐานล้อมันกว้างนะครับ มันบ่ค่อยฟรี นี่ผมใส่เวทข้างละสองก้อนนะครับข้างละสองก้อนก้อนละยี่สิบห้ากิโล มันก็ตกไปข้างละห้าสิบโลนะครับ โอ้ เวททุกมือนี่แพงขนาดเด้อครับ ก้อนก้อนที่แบบว่าขายโรงงานของผมนี่เป็นก้อนก้อนข้างในนี่เป็นเวทของคูโบต้าเลย ตัวนี้ ถามมันเมืองว่าคู่ละสามพันสองตอนนี้ <laughs> ผมซื้อมาตั้งแต่เนาะ ห้าหกปีขึ้นหลังนั่นล่ะตั้งแต่ผมออกรถใหม่ๆมันก็แค่คู่ละสองพันหกหมดละ กับบ่บ่อันนี้มันตัวนี้ผมผมเอาเวท เวทรถไถฟอร์ดผมเองอะล่ะเวทล้อหน้าตัวนี้มันเป็นเวทล้อหน้ารถไถฟอร์ดเพลาเดียว มาใส่มาจอใส่ครับ ก็งามลงตัวเลยล่ะ <laughs> ใส่เพิ่มน้ำหนักครับมันไปดี ก่อนละยี่สิบห้ากิโลซ้ำกัน อ่ะโอเคครับผู้ใดสนใจก็ติดต่อสอบถามได้ครับสำหรับ เบอร์โทรติดต่อนะครับศูนย์หกห้า นะครับ ศูนย์หกห้า สามสี่หก แปดเก้าห้าศูนย์นะครับ ศูนย์หกห้า สามสี่หก แปดเก้าห้าศูนย์ของอยู่อุบลนะครับ เพื่อผู้ใดอยากมาเบิ่งหรือว่า เอ่ออยากได้ครับโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับเบอร์โทร เดี๋ยวผมจะลงรีวิวขายอีกเป็นคลิปหน้าก็แล้วกันเดี๋ยวผมไปล้างทำความสะอาดออกเดี๋ยวจะให้พาเบิ่ง นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้เอาประมาณนี้ครับเอาไปเจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ